แนวโน้มราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด คาดสูงถึงระดับ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัน ราคาตลาดโลกพุ่งกระฉูด น้ำตาลตลาดโลกพุ่ง หนุนน้ำตาลไหลออกต่างประเทศ การส่งออกน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ สำหรับแนวโน้มราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด มีการประเมินเบื้องต้นนะครับ เฉลี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันนะครับ ซึ่งราคานี้นะครับยังไม่รวมกับเงินได้อื่นที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินอ้อยเบื้องสุดท้าย แล้วก็ในส่วนของเงินตัดอ้อยสดนะครับที่ส่งให้กับโรงงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสำหรับราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกนะครับมีปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบในตลาดโลกนะครับ เฉลี่ยปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เซนต์ต่อปอนด์ โดยยังคงขึ้นอยู่กับปัจจัยและอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทนะครับและค่าความหวานของอ้อยนั่นเอง ทั้งนี้นะครับยังเป็นสถิติใหม่นะครับเป็นประวัติการจากเดิมนะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ทำไว้เพียง หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันเท่านั้นนะครับที่ระดับความหวาน สิบ ซีเซนต์นั่นเองครับ สำหรับราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกช่วงนี้นะครับปรับตัวสูงเป็นอย่างมาก เนื่องจากผลผลิตภาพรวมของตลาดโลกนะครับลดต่ำลงกว่าที่คาดการไว้พอสมควรนะครับ ซึ่งเกิดจากปัญหาภัยแล้ง ซึ่งส่งผลให้ทางประเทศไทยนะครับการส่งออกค่อนข้างดีนะครับ ราคาอ้อยและน้ำตาลค่อนข้างสูงนั่นเอง ในส่วนของผลผลิตอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปดแปด ล้านตัน ซึ่งผิดเป้าหมายเดิมนะครับที่คาดการณ์กันไว้ ซึ่งแต่ระดับ หนึ่งร้อย ล้านตันนั่นเองครับ สำหรับราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกนะครับมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงนะครับ ซึ่งส่งผลให้ทางฝ่ายโรงงานและชาวไร่อ้อยนะครับได้หารือกันนะครับและให้ความกังวลในกรณีที่โรงงานบางแห่งนะครับนำน้ำตาลทรายส่งออกเพิ่มมากขึ้น หากปล่อยไว้นะครับปริมาณน้ำตาลทรายในการบริโภคในประเทศนะครับอาจจะตึงตัวและเกิดปัญหาขาดแคลนได้นะครับ จึงได้แจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนั่นเองนะครับเพื่อหารือและควบคุมประเด็นนี้นั่นเองครับ สำหรับผลผลิตอ้อยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับ พื้นที่เพาะปลูกค่อนข้างลดลงนะครับ จากเดิมอยู่ที่ระดับ สิบ ล้านกว่าไร่นะครับ จะลดลงอีกราวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่ชาวไร่อ้อยบางส่วนนะครับ หันไปปลูกมันสำปะหลังที่มีราคาดี เก็บเกี่ยวได้ง่ายและทนแล้ง แต่สิ่งที่กังวลนะครับ จะกระทบตามมามากขึ้นนะครับ ก็คือในเรื่องของสภาพอากาศ อากาศที่ร้อนจัดนะครับ โดยขณะนี้นะครับ พบอ้อยเริ่มยืนต้นตายเป็นบางที่แล้วนะครับ ซึ่งหากฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ที่ควรจะเป็น ก็จะกระทบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนของวิกฤตภัยแล้งในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม นะครับ เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ และทำให้ผลผลิตอ้อยนะครับ อยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเก้า ล้านตันนะครับ ซึ่งลดลงนะครับจากปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับหกสิบสอง ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ หรือต่ำสุดในรอบ สิบ ปีการผลิตนั่นเองครับ ซึ่งหากเทียบในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบในตลาดโลกปัจจุบันนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ซึ่งพบว่านะครับต่างกันมาก และถือเป็นปัจจัยบวกสำหรับชาวไร่อ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับ เนื่องจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตอ้อยทั่วโลก ทำให้ราคาน้ำตาลทรายดิบในขณะนี้นะครับ เฉลี่ยถึง ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก เซนต์ต่อปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนับได้ว่านะครับสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี ซึ่งจะสะท้อนมายังในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ปรับตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ เห็นสัญญาณที่ดีนะครับ จึงมีการบำรุงตออ้อยมากขึ้น โดยการใส่ปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อหวังผลผลิตที่มากขึ้นนั่นเองครับ ทางด้านพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ กำลังกังวลในเรื่องของปริมาณน้ำฝนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมีปริมาณน้ำลดลงนั่นเอง เพราะการเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ มาตั้งแต่กลางปีนี้นะครับ ซึ่งทำให้เกิดสัญญาณภัยแล้งอย่างรุนแรงนะครับ โดยหากฝนนะครับไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งฝนน้อยจนเกินไปนะครับ ก็จะกระทบต่อผลผลิตอ้อยนะครับ ในฤดูกาลหีบอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งจากการประเมินเบื้องต้นนะครับ หากเปิดปรากฏการณ์ภัยแล้งนะครับ อาจจะทำให้ผลผลิตอ้อย เฉลี่ยเหลือเพียง เจ็ดสิบ จนถึง แปดสิบ ล้านตันนะครับ จากฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่มีผลผลิตอ้อยอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปดแปด ล้านตันนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ